ครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะครับ อารมณ์และความเครียดนะครับ วันนี้ <coughs> เรามาขึ้นในเรื่องของวิธีนะครับ ปฏิบัติตนเพื่อจัดการกับอารมณ์และความเครียดนะครับ แน่นอนนะครับ เราทุกคนเคยอยู่ในสภาวะของความเครียดกันทั้งนั้น เช่น เวลาใกล้สอบนะครับ หรือว่าการถูกทำโทษ การเสียใจหรือว่าเศร้าใจนะครับ เมื่อไม่ได้สิ่งที่ตนอยากได้ครับ ดังนั้นสภาวะดังกล่าวนี้นะครับ ย่อมทำให้เกิดความเครียดได้ ซึ่งความรุนแรงจะมีมากหรือน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับเทคนิคนะครับ ของพวกเรากับการจัดการอารมณ์และความเครียดนะครับ ดังนั้นนะครับ เราทุกคนนะครับ ต้องมีวิธีการจัดการอารมณ์และความเครียดได้นะครับ โดยมีวิธีง่ายๆก็คือนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ การพักผ่อนนะครับ การพักผ่อนก็คือการที่ร่างกายของคนเรานะครับ ได้พักผ่อนหรือว่าผ่อนคลายได้เต็มที่นะครับ หรือว่าได้การได้รับการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะครับ จะช่วยให้ความเครียดนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ จากการดำเนินชีวิตของประจำวันของเราได้มาก และช่วยให้เราสามารถเผชิญกับสภาวะ การต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าเรานะครับได้พักผ่อนแม้วันละนะครับห้านาทีของแต่ละวันนะครับ หลังจากทานข้าวเที่ยงเสร็จนี่นะครับ ได้พักผ่อนห้านาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ จะทำให้ความตึงเครียด หรือว่าจะทำให้ผลการเรียนนั้น หรือว่าการทำงานของพวกเรานี้นะครับทำให้เกิด ประสิทธิภาพที่ดีนะครับ ก็คือ พักผ่อนปุ๊บตอนบ่ายสามารถเรียนได้นะครับ สามารถเรียนได้แล้วก็มี เรียนรู้เรื่องนะครับ ขอให้แค่เราได้พักผ่อนนะครับ แล้วก็การพักผ่อนนะครับ เปรียบเสมือนการทำให้สมองของเราได้ผ่อนคลายนะครับ ถือว่าเป็นการฝึกจิตอย่างหนึ่ง นะครับ จะทำให้ร่างจะทำให้จิตใจสดชื่น เกิดความสบายใจนะครับคลายความวิตกกังวล หรือว่าสามารถคิดหาทางแก้ปัญหาได้นะครับ มี นะครับ มีการพักผ่อน ที่เยอะนะครับ ก็คือการพักผ่อน สามารถทำได้หลายวิธีนะครับ ก็คือหนึ่งเดินเล่นกับเพื่อน สองนะครับ หาซื้อของขวัญเล็กน้อยให้ตนเองบ้างนะครับ เป็นการ ให้กำลังใจตนเอง สามนะครับ เล่นตลกหรือว่า หยอกล้อเล่นกันกับเพื่อน แต่ว่าไม่หยอกล้อกันรุนแรงเกินไป สี่นะครับ อ่านหนังสือที่เคยชอบนะครับ อ่านหนังสือที่ ตนเองนั้นชื่นชอบนะครับ ห้า นะครับ นั่งหรือนอน ดูหนังอย่างนี้นะครับ หก นะครับ รับประทานอาหารเช้า ที่มีประโยชน์นะครับ นั่นก็คือ ถือว่าเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่ง นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ วิธีการปฏิบัติตนนะครับ ในหัวข้อที่สองเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดนะครับ หรือว่าการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองนะครับวิธีที่สองคือการนอนหลับนะครับ การนอนหลับมีความสำคัญและจำเป็นต่อสุขภาพ และการปฏิบัติหน้าที่ประจำวันของร่างกายโดยผู้ใหญ่นะครับ ต้องการเวลานอนหลับประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับต่อวันนะครับสำหรับเด็กนั้นนะครับจะต้องการเวลา นอนประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวันนะครับ ต่อไปนะครับการประเมินนะครับพฤติกรรมในการนอนหลับ ก็คือถ้านักเรียนง่วงบ่อยๆนะครับแม้ว่าจะนอนมากเท่าไหร่ก็ยังง่วงควรไปพบแพทย์เพราะว่าอาการบ่งบอกถึงปัญหาสุขภาพทางกายหรือจิตใจได้หรือการนอนไม่หลับก็เช่นเดียวกันนะครับหรือเป็น เพราะอาจเนื่องมาจากร่างกายนะครับที่สะสมความเครียดที่ค่อยๆสะสมไว้นะครับมีความวิตกกังวลสูงจนเกินไปทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับหรือกระวนกระวายไปเองนะครับ มาดูนะครับวิธีหรือข้อเสนอแนะครับเพื่อทำให้การนอนหลับที่ดีขึ้นครับมันก็จะมีหลายๆวิธีนะครับเพื่อให้เราได้นอนง่ายขึ้นหนึ่งนะครับก่อนเข้านอนควรทำจิตใจให้สงบนะครับ สองนะครับหลีกเลี่ยงสารหรือสิ่งกระตุ้นนะครับที่ทำให้ร่างกายของเรานั้นตื่นตัว นะครับสามนะครับ บางคนอาจจะดื่มนมหนึ่งแก้วก่อนเข้านอนนะช่วยให้หลับนอนได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับวิธีการปฏิบัติตนเพื่อจัดการอารมณ์และความเครียดนะครับวิธีที่สามก็คือ การออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายก็คือการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับมีผลต่อสุขภาพทางกาย มีผลต่อสุขภาพและการมีชีวิตที่ยืนยาวนะครับ นอกจากนี้การออกกำลังกายยังเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อช่วยลดความตึงเครียดนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้อีกทางหนึ่งและนะครับสามารถส่งเสริมความสามารถทางสติปัญญาของเราได้ด้วยนะครับ สรุปนะครับบทหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะครับการจัดการอารมณ์และความเครียดนะครับสรุปก็คือ ความเครียดนะครับเป็นภาวะทางจิตใจซึ่งส่งผลให้เกิดความผิดปกติต่อร่างกายหรือจิตใจนะครับ ถ้านักเรียนปล่อยให้เก็บไว้สะสมอยู่นานโดยไม่ได้รับการแก้ไขนะครับก็อาจจะส่งผลกระทบต่อตนเองนะครับหรือบุคคลอื่นในสังคม นะแต่ในขณะเดียวกันเราก็สามารถป้องกันและรักษาอาการเครียดได้เช่นการรักษาสุขภาพ นะครับหรือว่าการมองโลกในแง่ดีการนอนหลับการออกกำลังกาย การพักการผ่อนคลายความเครียดได้อย่างเหมาะสมนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับเกิดความสุข นำมาซึ่งความสุขกายสุขใจของตนเองนะครับ รวมถึงบุคคลอื่นในสังคมด้วยนะครับสำหรับ หน่วยการเรียนรู้ที่หกนะครับการจัดการอารมณ์และความเครียดนะครับก็ ให้นักเรียนปฏิบัติก็คือหนึ่งนะครับจดตามสไลด์นะครับต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วนะครับนำส่งเมื่อเปิดเมื่อเปิดเรียนออนไซต์นะครับ สำหรับในสัปดาห์หน้านะครับ เราจะมาต่อกันในเรื่องหน่วยที่เจ็ดนะครับการเลือกใช้บริการ สุขภาพนะครับในชีวิตประจำวันนะครับ